วันนี้เราก็จะมาปล่อยเต่ากันนะจ๊ะ ปล่อยเต่า ปล่อยเต่า ปล่อยเต่าอยู่ห้วยจ้า ปล่อยเต่าหน่อย ไว้ทางลงก็ได้ พระเอกกับนางเอกจะมาปล่อยเต่า
มาเด้อ เจ้าเต่าน้อย เจ้า
ปล่อยแล้วก็สุกๆ มันๆ
ไป
ให้แม่ถูกหวยรวยเบอร์เด้อลูก
เด้อ
ไป
ไป ไป ไป
อย่าขึ้นมาถนนอีกเด้อ รถสิเหยียบ ไปแม่ บ่อยากไปติ เมียบ้านนำดิ ไปแล้ว ไปแล้ว ฝุ่นมุด มุด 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 ไปแล้วพุ่นน่ะ
ไปได้บ่ล่ะ
มาจั่งใดบุตัวเดียว <laughs> ไต่ขึ้นไปกลางถนนพุ่นเนาะ ผักอันนี้เต่ากินดอน ผักขี้ควาย เอาเก็บทำไม เอาไปให้ตัวใหญ่กิน ไปบุญหลง ไป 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 เจ้าบุญหลง วันนี้เราก็มาปล่อยเจ้าบุญหลงกลับสู่ธรรมชาติ อ้าว เกิบผู้ใดละกิ่งหนึ่ง ใช่ละ เกิบผู้ใดนี่ ห้ามจับปลาพะนะ บ่ได้จับปลา มาปล่อยเต่า นี่ท้องฟ้าสีงามงาม ไปไหนแล้ว มุดลงน้ำแล้ว บ๊ายบายเจ้าเต่า
เหลือแต่ตัวใหญ่
ตัวเล็กขี้ดื้อ ตัวเล็กมุดออก อยากมาอยู่หม่องธรรมชาติ
บรรยากาศดี
ให้เบิ่ง ให้เบิ่ง ให้เบิ่งบรรยากาศบ้านนอก ข้างห้วย ข้างห้วย ข้างฮับ เสียงรถวุ่นวันวุ่นวัน จ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้นะจ้า ฝากกดติดตามนำแน่เด้อจ้า กดติดตามไว้ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ เนาะจ้า สวัสดีจ้า